เพียถุงหนึ่งสิบบาทดีถุงหนึ่ง สิบบาท แต่ว่าเพียเนี่ยบ่มีรสชาติ
อีสานบ้านเฮาครับกินจังซี่แหละครับ ผม
ไปจำหรอกลืมแล้ว
เอาเจ็ด
เจ็ดครับ
กินขอแตกหัว
แซ่บดีอยู่
เสียดูตอน
แซ่บแห้ง
อืมได้ด้วยล่ะ
กินดิบบ่ค่อยได้เลยว่า ไม่หลาย
คนดูสามล้านคน
สองเจ็ด
นี่ครับอีสานบ้านผมกินจังซี่แหละครับ
เดินอยู่จะไปตอนสามสองแค่สองพันอยู่
ล้อสมัยเนี่ย
เนี่ยเนาะ
เอยู่
ครับบ่
น้ำแดก
ฮะน้ำขึ้นเนาะ ไปภาพเขียว
มันดีที่
ใช่จุใช่จุครับ ตอนนี้
เจ้าทุกนี่เหรียญ เยครับ
ไม่ปั๊มบ่หั่น
เบิร์ดอีเดีย
ตัวนี้
ตอนนี้เบิร์ดแก่
นี่ช่วยเนี่ยหมา
ตอนนี้กินหมาดำแล้วครับ ตอนนี้
แห้งไปนี่จะเกิดผ่านนะไปชื่อทั่ว
ของแซ่บเลย
หากินเนี่ย
มันโดนพ่อทั้งเขาเดียวเนี่ย
กูได้เอ้า
ซื้อไม่โจ้
เราว่าไปฉีด
โอ้ยนี่ละเงินเจ้าก็มีอยู่
ของบ้านโยกบ่มั้งหั่น
เจ้าตีล่างมาเลย
ผมจะไป นี่ก็
เจ้าเสีย
ไม่ว่าไก่
มีหลายตัวอยู่
ทุนเราพอแล้วเราดอกไปแล้ว
กินไว้นี่ก่อนเขาไม่อยู่ใครเอาหรือพี่
ไปถึงเราขาวแล้วส่งกันมันรู้สึกดี
แล้วบักจ้อย บักจ้อยนอกมันเจ๊อะไรเจ๊สามร้อยดิโอ้ไก่
อีสานบ้านเฮา กินเนื้อใส่ซอยจุแล้วก็ม่วน
เฮ้ยเจ้าจะเป็นยังไง
สามร้อย
แม่นบ่พี่น้องเอ้ย
มันให้ร้อยหนึ่งไปที่เราเบิดเอาว่าที่เราที่เรา
น่าอ้อมปลาไหลไปเติมเงิน
นี่ครับมีออมหอดออมปลาไหลครับ
อืม
ช่วงนี้มีหอดออมปลาไหล
ข้าวเหนียว
นี่นี่เดี๋ยวมาเร็ว
นี่เด้
มาเร็ว
หลายอ้วนเนี่ย
ว่าไปยากจะปันปันนี่เนาะ
โอ้ไม่ต้องยากเลยแค่นั้นอยากอะไรเดียวตายก็ตายหมด
คิดว่าเขาสิทิมนะ
ไปทิมได้ ส่งเงินให้เขาอยู่นะ ส่งเงินให้เขาอยู่นะเขาจะทิมเลย
ไปซื้อเนี่ยลาบปานนี่อย่าง เจ็บใจแห้ง
มีซุ่มด้วยมันมีเนี่ย
กูจะหาไม่เนี่ย
อายุยมาอายุยอายุย
หัวหน้า
มันน่ะทราบอะไรแล้ว
หัวหน้า
ได้ทด
บ่นี่
นี่ครับลุงตรงครับลุงตรง
เรื่องอะไรที่
ลุงตรงลุงพล
เอาแต่เนี่ย เกี๊ยวเกี๊ยวซออะไรก็เกี๊ยวซออะไรก็จม
ตัวเจ็ดแปดหนึ่งเมื่อกี้เนี่ยภาพเบาอยู่
หอดเจ็ดหนึ่ง
เกี๊ยวซอเก็ตหนึ่งที
บ้านผมก็กินทันทีแล้วครับ
เฮ้ยเขา
เขาบอกอ่านเด้ที่มัน
มาอายุยมาอายุย
ทุบบอกเกณฑ์โคตรทุบบอกเอ้นี่บ่ มันต้องสอนมันตัว
ยิ้มได้
ต่อต่อสามนี่นะ
อ้วน
คนนี้คนนี้หมองต้องสาม
ไม่ก่อนไม่ยังวะ
มองไม่ได้ไปเตรียม
อ้วนบอกอ๊อบบ่
จากมันเลยไล่สดมาโดน
อะไรเกี่ยว
ประมาณสี่สี่ห้าปี
โดนไล่หาเราอยู่
ตอนนี้กินบ้านเขาจะเขาเจ้าแล้ว
เอาออนไลน์เลย
เฮ้ย
เดลิเวอรี่แล้ว
ข่อยเอาไปข่อยบ่เอาไปซื้อได้ข่อยเป็นทุกทาง
เมื่อกี้เว้ย
คนดูห้าคนครับตอนนี้
เมื่อกี้เลย
บ่เห็นมันไหมบ่แม่นไปขายของเต็มมือนี่
เยี่ยมมาก
เกเรบ่เห็นแน่นอนมือนี่เนาะ
เลี้ยงลูก
อยู่นั่นบ่เห็น
เลี้ยงลูก
เยี่ยมมากเยี่ยมมาก
บ่ถ้าตีไก่ก็ต้องมาเบิ่งอยู่
มันอาจจะ
บ่คือเราต้มบากเนื้อเด้เอ็ม
เดี๋ยวอยู่
มันยืนมาแล้ว
บ่บวกเลย
โอ้ยอย่างเสียบเลย
ญี่ปุ่นล้างกอใกล้ข่อยเนี่ยไล่หักจ้ะ
เอาว่าบ่ได้เรา
มาไปเลยตบใกล้ๆเหมือนนอนกับบ้านเต้นนั่นเลย
มึงที่มาบ่มึงมาบ่เราเนี่ยกูเอาซ่ามาไอ้
กินเหล้าแม่กี่
ล้นกินตาย
บัวกูจะซ่ามาไป
หัวใจไว้ตายก็
เรา
จบ อี พี ทำนี้เนาะครับ
มันต้องนะ
ยูทูบเบอร์ยูทูบเบอร์
มองสิตู